รัศมีเท่าไหร่ 1.31 นะ 1.31 ใช่ไหม แล้วก็มีวงกลมตรงกลางใช่ไหม
คือยางอีงานนี้ใช่ไหม อันนี้อีงานนี้ใช่ไหม
diameter เท่าไหร่ครับ
อีงอ
0.75
ครับ
ไอ้ที่รูปที่สองวางไว้ก่อนก็ได้ทำรูปที่สุดท้ายก่อน รูปที่สองก็ทำกันบ้าน
ใช้หน่วยอะไร
ใช้หน่วยนิ้วครับ
นิ้วก็
นิ้วคืออินครับ
โอเค
น้ำอ่อน ไอ้สัตว์ลบก่อน เย็ดแม่งมาดอ ขยายขึ้นยังไงวะ อ๋องี้นี่เอง แต่ทำไมของกูมันไม่บอก อ๋อรู้ละ
เราว่าวันนี้เขาปล่อยมา
ก็อาจจะไวมั้ง จริงๆวิชานี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกก็คือสอนเราเสร็จปุ๊บสั่งงานให้เราลองไปทำดูแต่ตอนทำมาปวดหัวเพราะกูไม่รู้จะเริ่มตรงไหน แค่นั้น ไอ้เหี้ยอันที่ทำเมื่อกี้หัวกูจะระเบิดอ่ะ แต่โอ๊ตมันทำเป็นโอ๊ตมาทำในช่างเนี่ยเดี๋ยวกูอาจจะไปถามโอ๊ตด้วยนะ
พูดเรื่องเหี้ยอะไรกันอ่ะ พูดเรื่องเหี้ยอะไรกันอ่ะ ว่ามันไม่จริงหรอกเขาบอกคนจูใหญ่อะเสียงจะเล็กกูว่าจริงป่ะ
กูว่าจริงดิ
จริงเหรอ
มันต้องมีผลวิจัย
กูไม่จริง ตอนแรกนึกว่าเสียงโป ก็รู้ไงว่าโปมาจากไหน
อยู่ดีมาอยู่ดีชวนกูอย่างเงี้ย มันคือเท่าไหร่
อ่ะต่อนะครับ
ตรงไหนตรงนี้15 ตรงนี้ 15
ทีนี้ทำอะไรก่อนนะครับ ก็วาดเส้นโค้งตัวไหน ตัวนี้นะรัศมีเท่าไหร่ทราบไหม ไม่รู้ ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันโค้งมาจากนี้เลยนะครับ มาแตะเส้นอะไรครับ 15 องศา แล้วก็มีเส้นโค้งตรงนี้ด้วยนะ ตัวหนอน
นอน
สร้างเส้นโค้งนี้ก่อน มีจุดศูนย์กลางร่วมตรงนี้เห็นไหม เราสังเกตเห็นจุดศูนย์กลางไหมครับ หลายตัวเลยมีจุดศูนย์กลางร่วมตรงนี้นะ ก็วาดเส้นโค้งเส้นนี้ก่อน จุดศูนย์กลางร่วมไปแตะที่ 30 องศาด้วย ก็
Center point
center อะไรครับ center point นะครับจุดศูนย์กลางตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเห็นป่ะ
ครับ ครับ
วาดมาปุ๊บไปแตะอะไร ไปแตะกับเส้น 15 องศา แต่เสือกไม่ถึง วางไว้ก่อน ไม่เป็นไรนะ เราขยับได้นะครับ
ไอ้เหี้ยหลุด
เส้น
map ไปเลย
เส้น
ชิบหาย
เส้นเนี้ยใส่หน่วยนี้ยังไงอะ
แต่ตอนแผ่นอันเนี้ย
ใช่ใช่ใส่หน่วยไม่ได้
ใช่
มันต้องใส่อันนี้
แล้วก็วาดวงกลมนะมีจุดศูนย์กลางร่วมบนเส้นตรง 15 องศาใช่ไหม ที่ อะไรครับ จุด63 รัศมีนะ ตรงนี้มาตรงนี้ แล้วก็มาแตะนี่ 0.63 enter นะครับ
ตรงไหน0.63นะ
ฟิว ไป
ทีนี้เดี๋ยวให้เราสร้างตัวนี้ด้วยครับ สร้างตัวนี้นะเส้นสีฟ้าเห็นไหม เท่าไหร่ครับ30 องศา แต่เส้นตัวนี้เป็นเส้นแบบ construction นะ ไม่ใช่เส้น ที่ใช้จริงถูกไหม
ตัวนี้ใส่องศา ผมใส่แล้วมันยาวเลย
หมูใจะเย็นหมูทำไม่ทันจริง
อาจารย์คะหนูขอตรงเส้นรัศมี 0.63 อีกรอบได้ไหม
ได้ เราก็ทำไงครับพอเราลากเส้นตรงตัวนี้มาจบตรงนี้ 15 องศาใช่ไหม เราก็สร้างอะไรครับ center point arc นะครับ โดยให้จุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่บนเส้น 15 องศาตัวนี้ เราก็แตะก่อนหนึ่งทีอย่าไปแตะตรง mid point นะจบเลยนะ mid point ของเส้นตรงไม่เอาเราก็แตะอะไรก็ได้นะตรงนี้ แล้วก็วาดตรงนี้มาแตะที่จุดร่วม นะครับแล้วก็ลากลงมาแปะที่ เส้น 15 องศาเหมือนกันนะครับเราจะได้เส้นครึ่งวงกลมนะแล้วเราก็ใส่รัศมีเข้าไปเท่าไหร่ 0.63
อุ้ย ทำไมของกูมันหน้าตาดูพิการจังวะ
เส้นโค้งใหญ่อะ
คืออันนี้ใช่อะไรนะใช้ center point ตัวนี้
หน้าตา พิการ
ก็ใช้ center
ใช่ปะ
center point
นะครับเหมือนกันนะ center point
แล้วก็จุดตรงกลางใช่ ไหม
ที่มันวงกลมใช่ปะ
นะครับโดยที่มีจุดศูนย์กลางตรงนี้ถูกไหม
กูว่ามันไม่กลมนะเว้ย
เราดูจากภาพดิ เราจะเห็นว่ามันมีจุดศูนย์กลางร่วมกันตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม นะมันกวาดไปเนี่ย นะตอนที่มันกวาดไปเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันมี จุดศูนย์กลางร่วมกันตรงจุดนี้ ใช่ไหม เราก็ทำไงครับ center point เหมือนกันนะ จุดศูนย์กลางตรงนี้ เริ่มจากจุดนี้แล้วก็วนไป ไปแตะจุดนี้
มึงมันก็ดูพิการอยู่
มันพิการมาตลอดไง
เพราะนั้นมันไม่มีรัศมีบอกถูกไหมแต่เรารู้ว่ามันจากจุดไหนไปจุดไหนดูจากรูป
ไม่สบายใจ
อย่าลืมสร้างเส้น30องศานะเห็นเปล่าเส้น30องศา นะอย่าลืมสร้างเส้น30องศานะครับ เส้นตรงใช่ไหม construction
เอ้ากูปรับผิด กรรม
มัน
โดนไป
เมื่อวานมันโดนไปตั้ง120 วันจันทร์ป่ะ วันจันทร์อ่ะ
เวลาเร่งด่วน
น้ากูไปวิ่งแล้ว ก็ได้400
ทำไมดูมันหนาวจังวะ
ไม่เพื่อนมึงอยากเป็นเลือดเย็น
ทำไมเนื้อมันหนาวอ่ะ
กูร้อนจะตาย กูอ้วนขึ้นเลยเนี่ยกูไม่ไปหนาวกูอ้วนขึ้น
อันนี้คือทำกันแล้วใช่ไหม
เหี้ยน่าจะหนาวจริงเลยเนี่ย
เย็นกับเย็น
หัวจะระเบิดจะระเบิด
อ้วนขึ้น ปกติกูจะหนาวกูไม่หนาวเลยไอ้เหี้ยกูอ้วนขึ้น
แต่กูรู้แล้วเวลาเรียน
มึงรู้ยังเวลาเรียน
แค่เมื่อวาน
งั้นพี่ผมเหลือแค่ครึ่งเดียวผมจะเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ของกูเข้มปะวะ
เข้ม มันปิดล้อมหมดแล้วไง
เออแล้วมึงเรียนยังไงวะ
กูรู้ละไม่รู้
เออตอนนั้นมึงเห็นปะว่ากูทำยังไง
ไอ้เส้นข้างล่างทำไงอ่ะ
มั่ว
ใช้อาเท่าไหร่อ่ะ
9 4
แต่ว่าเป็นนิ้วอยู่ไงมันปรับนิ้วหมดเลย
เออใช่อันนี้เป็นนิ้วมันก็นิ้วหมดเลยไง
แต่บางทีมันไม่เชื่อมกันอ่ะ
เออต้องทำให้มันเชื่อมกันทำให้มันเชื่อมก่อนแล้วค่อยไปปรับขนาด
ว่ามันจะมีสอบทำรูปไหมเหรออาจารย์มีรูปไหม เดี๋ยวต้องมีสักวันหนึ่งอะวิชาปฏิบัติด้วย แล้วคือแบบว่าแบบคือกูเกลียดออกแบบอะคือกูหนีวิชาออกแบบมาตั้งนาน
มันดูเป็นเหลี่ยมอ่ะ
ใช่
สมมตินะ
เขาบอกว่า
กูเอาอ๋อกูเอาแบบ
ก็ได้แล้วแต่บางวัน
กูแบบเคยอ่ะ
โดนซะนะ
ดูซะด้วยคันโกจิ
ใช้3 point
ก็ใช้อะไร
เอาเลยเปลี่ยนหน่วยก่อนช่วยด้วยดูไม่ได้ ช่วย ช่วยด้วย
กูไม่ชอบไอ้อันใหม่ของไอ้นี่แหละ อัปเดตใหม่
กูว่าอาจารย์ไปก็ได้
ไปไหน นี้ไม่อยู่นี่
ผมมันล่าง
แต่ว่ามันให้อยู่ได้
อยู่ได้
ไม่ใช่ได้ลง
แต่ให้อยู่ได้
มันต้อง
ไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ให้อยู่ได้
เฮ้ยพี่ผมไปไม่ถึงมันได้
อ้าวเยี่ยมหมดเลย
มันไม่เป็นองศา มันไม่เป็นองศา
เนี่ยมึงต้องลบตรงนี้ออก
ไม่เร็ว
ก็ทีพอยต์มันต้อง
ผมไม่รู้ว่ากดอะไร
มันก่อน
ของผมมันยังไม่เป็นเลยองศา
โหลองลบเส้นออกทำเส้นใหม่ได้ไหม
นี่
กดอันนี้ก็ได้
หายไปไหนแล้ววะ
โกลากเส้นไอ้เส้นปากขึ้นไป เอาไปเยอะๆเลยไปเยอะ
เอาสีใช่ไหม
แล้วก็ลอง dimension ดู
อันไหนอันนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เส้นกลางถูกแล้วถูกแล้วแบบเมื่อกี้ถูกแล้ว
ไม่โดน โอ้ไปก่อนนะแต่ไม่โดน
โอ้
โอ้
น้ำจะแตก มึงเยี่ยมมึงไปเรื่องไหนสัตว์ พี่จ๋า
เสร็จแล้ว
ก็พิเศษ
เอียงเหมือนมึงอ่ะ
มันรุ่ง
ของมึงอ่ะ
เท่อะเนี่ย มันทำยังไงอะพี่
ไม่นะ มึงเอามุมตรงมาไปตรงกลางก่อน
เนี่ยนะ
เออแหละได้ได้ หายด้วย เส้น reference มันหายไปด้วย
มันต้องคุมดำป่ะ
ไม่กูว่านะทางที่ดีนะมึงลบแม่งให้หมดอะทำไม
นี่มันนาน
ไม่นานหรอกไอ้เหี้ยแป๊บเดียว
อ้าวเหี้ย
เรียนระบบยังไงวะทำไมของกูมันดำได้